จุ๊บ บุกก่อนได้เปรียบเนี่ย
ท่านท่านหมอ
ว่าอย่างไรท่าน
เพิ่งเพิ่งตื่นน่ะท่านท่านอาเบลอ่ามีปัญหาเรื่องลำคอน่ะ
นั่นเหรอโอ้อย่างนี้สบายข้าเลยนะจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่น่ะท่านอาเบลบอก
จะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วนะท่านบอกเอ้ยอย่าอย่าทำอย่าทำข้าเลยข้ายอมแล้ว
เฮ้ย โอ้ จะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่แต่ลำคอมีปัญหาหน่อย
จะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ได้
เออเมื่อเมื่อกี้ท่านอาเบลอ๋อเขาเขาเขาชี้ข้าน่ะเขาบอกว่าไอ้ไอ้หนุ่ม
ท่านอาเบล
ตอนนาเบล
คนนี้เนี่ยหน้าตาดีจังเลย
ท่านอาเบล
ข้างในเขายังไม่ยอมเลย
ท่านอาเบลข้าชอบท่านนะท่านอาเบล
เฮ้ยข้าก็ชอบเจ้าเหมือนกันนะ
ข้าชอบท่านนะท่านอาเบล
เขายังเขายังไม่ยอมเลยอ่ะคนข้างในอ่ะ
ข้าอยากจะ ข้าอยากจะกอดเจ้ามากเลยนะ
เขายังเขายัง
กอดได้เลยนะกอดเต็มที่เลยนะ
เขาเขา
จะกอดจะจับจะลูบจะคลำตรงไหนก็ตามสบายเลยนะ
พูดโกหกอยู่
โอ้ใส่ชุดสีชมพูน่ารักจังเลยนะ แต่จริงๆไม่ต้องใส่น่ารักกว่าน่ะให้ตาย
อะไรนะ
ท่านอาเบลพูดไม่ได้น่ะ น่าจะเจ็บคอมีปัญหาทางด้านลำคอน่ะเราก็ใส่เลยนะใส่ยับเลยนะ ท่านอาเบล นิ่งๆสิจ๊ะอยู่นิ่งๆสิจ๊ะจะขยับทำไมล่ะจ๊ะจะขยับไปซ้ายไปขวาทำไมล่ะจ๊ะ ยกมือนี่คืออะไรนะยอมเหรอ ยอมหมอแล้วใช่ไหมน่ะ ท่านอาเบล ท่านอาเบลยอมหมอแล้วใช่ไหมคะ
มานี่นะหมออย่ากลัวเขาเนี่ย
อ๋อนี่ข้ากวนนางอยู่เหรอ
เขาเขินหมดแล้วมั้งน่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่ ก็ท่านอาเบลยอมข้าแล้วน่ะข้าก็จะจะเอากลับแล้วน่ะ
ยอมอะไร
ท่านจิมอยู่ไหน
อย่าทำแบบนี้เลยอะไรน่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอเค
ท่าน
อย่าบอกนะว่าหมอชอบทำหมอ
ไม่ทำแล้วน่ะ
ท่านท่าน
ชอบทำเสียงแบบนั้น
จุ๊ม จุ๊ม จุ๊บซ้ายแล้วก็จุ๊บขวา จุ๊ม จุ๊ม จุ๊บ ขอฟัดสักทีได้ไหมน่ะ จุ๊ม <laughs>